นี่ครับผม เครื่องไม้เครื่องมือ ราคาอยู่ที่ สามร้อยสิบเก้าบาทครับ ซื้อมาจาก Lazada นี่แหละครับผม พอดีเครื่องไม้เครื่องมือ อันเก่า มันชำรุดแล้วครับ มันชำรุ ผุพังไปก็เลยต้อง สั่งอันใหม่มาทดแทนครับผม ก็เอาแต่มันกับโอ้แพ็คกับแพ็คแพ็คมันดีอยู่ครับแพ็คมันดีอยู่ ใส่ถุงใส่อย่างมาอย่างดีโอ้อันนั้น นมครับนม คนแก่รุ่นใหม่ ดื่มนมกันแล้วก็นอนนะอ่ะที่นอนทั่วจะจะแกะให้เบิ่งครับเครื่องไม้เครื่องมือสั่งครับ เบิ่งกันสดๆเลยครับผม ว่าเป็นยังไงครับ ว่ามีอันไหนเนี่ย พอดีอันเก่าของกินนอนทัว ใส่ไปนะมันชำรุดแล้วครับโอ้ คนใส่กระเป๋ายังดีเลยไหม นี่เป็นยังไง โอ้อันนี้ รายละเอียด รายละเอียดสินค้าครับ คือรายละเอียดสินค้า ที่ให้เบิ่งที่สั่งไปนะครับผม โอ้นี่ครับ อ่านเบิ่งเอาครับ ตักยี่ห้อยัง มีภาษาญี่ปุ่นพร้อมเด้ ภาษาญี่ปุ่น ไปอ่านออกโอ้ กระเป๋ายังสวยงามยังเท่เลยครับผม เอาเปิดเบิ่งมาเถอะนี่ โหดซิปออกมาจะเป็นยังไงครับ อ๋อนี่ครับผม นี่เลยเครื่องไม้เครื่องมือ เขามาให้ได้หลายอย่างอยู่ มีอย่างเนี้ยนี่ครับ เดี๋ยวเก็บอันนี้ก่อนเออ มีหลายอย่างอยู่ครับมี อันนี้ ตะกั่วครับอันนี้จะเป็นตะกั่ว ตะกั่วบัตจีครับผม เครื่องไม้เครื่องมือ เศษใหม่เด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ อันนี้ ตัวดูตะกั่วครับ นี่ตัวดูดูตะกั่ว ก็จะมีมาครบเซตเลยครับ นี่ครับ เวลาตัว ไอ้ซ่อมอะไรอิเล็กทรอนิกส์กับชิ้นงานบางที่ตัวตรงใส่ ใส่การดูตะกั่วครับผม นี่ครับก็แถมมานำ อันนี้ น่าจะเป็นหัวแรงครับผมน่าจะเป็นหัวแรง นี่ครับหัวแรงแล้วเขาก็จะมีหลายหัว มีทั้งหัวเล็กหัวใหญ่ แม่นครับ หลายหัวมากๆนี่เลย หลายหัวมากๆตะกี้แสงไม่ค่อยสว่างมาไดครับเลยปรับแสงให้สว่าง อันนี้ นี่ครับ ตัวหนีบ ตัวหนีบชิ้นงานแล้วก็ตัวโอ้สายไฟครับอันนี้ปลาสายไฟ ตัวนี้ นี่ครับ เห็นไหมครับ สายไฟครับสายไฟก็มีมาให้ ตัวนี้หัวแรงวัดจี หัวแรงวัดจีครับ โอ้ หัวแรงวัดจีไหม นี่ครับ ยังดี นี่ โอ้มีปรับนี่ครับ เห็นไหมครับ มีปรับอุณหภูมิได้นะครับอยู่นี่ การปรับอุณหภูมิเพิ่นว่า เราก็นำตัวนี้ไปเสียบ เนี่ยครับไปเสียบ แล้วก็ใส่งานเราตัวจะปรับเนี่ยครับหมุน หมุนจังซี่เลยนี่ครับ นี่ครับจะเรียงสุดเรียงบ่สุดนี่ครับก็จะเกิดความร้อนเนี่ยตัวหัววัดจีนี่ครับโอ้สวยงาม สวยงามคักสวยงามคัก เป็นไงพี่น้อง มันแจ้งโพดหรือว่าจังไดโอ้ ตัวนี้ ตัวนี้ตัววาง น่าจะเป็นตัววางครับนี่ มีอะไรเข้ามา นี่ครับ น่าจะเป็น นี่แหละครับตัววางจังซี่ นี่เนี่ยน็อตนี่ครับน็อต จะมีน็อต ใส่ครับนี่ แต่พอดี ชดเชย ชดเชยอันตัวเก่าครับตัวเก่ามันพัง พอพังเราก็เลยสั่งตัวใหม่มา ซ่อมหลายครับซ่อมงานหลายก็เลยนี่ครับใส่จั่งซี้ก็ได้นี่ นี่ครับ เขาก็จะใส่จั่งซี้แล้วก็เอานี้ใส่ นี่ครับสำหรับเพื่อนช่างที่ทั้งทั้งช่างใหม่ช่างเก่าครับช่างช่างใหม่ๆนะครับส่วนมากช่างเก่าเพิ่นก็จะรู้แล้วว่า อันไหนใช้ดีใช้บ่ดีครับ นี่เพิ่นจะตั้งลักษณะแบบนี้ครับ ส่วนมากจะสั่ง สั่งมือใหม่ๆเนี่ยครับยังบ่รู้ ว่าเอออันไหนแบบใดน้อ นี่ครับ นี่ก็จะเป็นแบบนี้เลย หัวแรง หัวแรงก็จะใส่นี่ครับ หัวแรง นี่เลยครับ เกาะหัวแรงไว้ สายนี่ก็จะเสียบ นี่ ครับ ก็นี่แหละ ก็จะอยู่ประมาณนี้แหละครับ วางหัวแรงก็อยู่ประมาณนี้ พอโตเฮ็ดบัดจีมามันฮ้อน พอฮ้อนเสร็จปุ๊บตัวก็ใส่นี่เลยครับ นี่ เพิ่นก็ให้มาหลายอันอยู่ครับ ก็โอเคครับ สามร้อย ราคาสามร้อยกว่าบาท ก็ถือว่าคุ้มอยู่ครับ อันนี้เพิ่นก็ให้สายไฟอันนี้มา อ๋อ เพิ่นก็ให้มาหลายอย่างอยู่ นี่ครับ ก็ถือว่าคุ้มอยู่ สามร้อย สามร้อยนิดๆ นี่ นี่ครับ มีหลายอย่าง หลายอย่าง หลายแนว นี่ปอกใส่ เนี่ยใส่ นี่ครับ มันมีเปลี่ยนได้ลักษณะหลายอย่าง นี่ครับผม นี่เปลี่ยน เปลี่ยนตัวนี้ครับ ที่ ที่มันมีหัวมาให้นี่ แล้วตัวนี้ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปแล้วก็เอานี่ใส่ครับ นี่ครับ เพิ่นจะใส่หน้างานแบบใด จะใส่แบบใดนี่ได้เบิดเลย นี่ ตัวนี้ถ้าหัวใหญ่ ตัวงานนั้นใหญ่ ตัวกับตัวนี้ก็ได้ งานแบบใด แบบนี้ก็ได้ครับ จากวัดจีแบบเส้นใหญ่ๆก็ได้ นี่เลย ถือว่าโอเคครับ โอเค สามร้อยกว่าบาทก็ถือว่าคุ้มครับพี่น้องครับ ก็จะได้หัวบัดจีมา แถมหัวบัดจีมาให้ สี่หัวห้าหัว สำหรับเพื่อนช่างนะครับ สำหรับเพื่อนช่างใหม่ๆครับ มือใหม่ แบบนี้คุ้มครับ ลองเอามาให้สอมเบิ่ง เอาสรุปครับ ก็ได้กระเป๋าอันนึง ได้กระเป๋าเนาะ เราก็ได้นี่ครับ ตะกั่ว หรือว่าลวดเชื่อมนี่แหละครับ อันนึง แล้วก็ที่วาง ที่วางมัดจี นี่ครับ ที่วางหัวแรงนี่ครับ เอาว่าง่ายๆเป็นภาษาบ้านตัวนี่ก็ ที่วางหัวแรงนี่ครับ ตัวหนึ่ง แล้วก็มีหัวแรง แล้วก็มีดูดที่ดูดตะกั่ว นี่ครับ ที่ดูดตะกั่วหนึ่ง แล้วก็มีที่ตัด สายไฟครับ สายไฟ เวลาตัวสายไฟเล็กๆน้อยๆก็ใส่ใส่ตรงร่องมันนี่ครับ ใส่ตรงร่องแล้วก็กดลงไปแล้วก็หมุนหมุนน้อยแล้วก็ดึงออกนี่แหละครับ ต้องมาให้วุ่นวาย เอาคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ ก็ให้ รีวิว ให้เบิ่งพอดี เพิ่นถามมาหลายๆคนน้องๆนุ่งๆเพิ่นถามมาเอ๊ะ กี่นอนทั่วได้ยินข่าวว่าซื้อ อุปกรณ์เครื่องมือ อิเล็กทรอนิกส์งานมาใหม่ว่าซั่น รีวิวให้เบิ่งแหน่นะเพิ่นว่า ก็เรียบร้อยแล้วครับก็รีวิวให้เบิ่งแล้วครับผม เอาคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ครับ คลิปหน้าจะมีหยังไว้ให้นำเสนอให้เบิ่งก็คอยติดตามไปเรื่อยๆครับผมคลิปนี้ไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับผม